ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมา ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ เกมที่ชื่อว่า Flamecraft ก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมแนวแบบว่าเราเป็นหมู่บ้านมังกรนะ แล้วเราก็มังกรเราเนี่ยไปเก็บสรรทรัพยากรต่างๆนะ แล้วก็ enchant ร้านต่างๆนะครับ คือสิ่งแรกที่เราซื้อเกมนี้เลยเนี่ยคือเรื่องของ artwork นะครับ ความสวยงามของเกมมันคือสุดยอดมากนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็ดึงดูดนะ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับ นี่คือการ set up ของเกมนะครับ หน้าตาออกออกมาประมาณนี้นะ เอา playmat วางไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกทีละส่วนแล้วกันนะอ่าอันนี้คือการ์ด Artisan Dragon นะครับ คือมังกร basic นะ ก็จะเปิด ห้า ตัวมาตรงนี้พื้นที่ตรงนี้คือ park นะครับ วางเงินไว้ตรงนี้จะหยิบง่ายๆนะ ตรงนี้วาง Fancy Dragon ไว้นะครับ เราจะเห็นมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ใช่ไหม แล้วก็วางไปไปเลย นี่ อันนี้เป็นแบบมังกรพิเศษนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีที่ให้เราวางการ์ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบเนี่ย มันจะเป็นการ์ด Enchant นะครับ จะเป็นการเพิ่มคุณสมบัตินะครับ เป็นการอัปเกรดร้านค้าของเรานะ ส่วนตรงนี้เป็น track นะครับของ reputation หรือว่าชื่อเสียงนะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราจะวัดกันที่ชื่อเสียงครับ ใครจบเกมได้ชื่อเสียงเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะ อย่างเกมเนี้ยผมจะเล่นเป็นสีฟ้ากับสีแดงนะครับ ผมตาบอดสีแล้วผมหยิบสีอะไรมาเนี่ย โอเค ก็อันนี้เป็นสีฟ้าแล้วกันนะ นี่เป็นสีแดง เราจะค่อยๆขยับนะครับ เวลาเราทำภารกิจสำเร็จ อย่างเช่น ภารกิจร้านเนี่ยที่ร้านเพชรนะครับ Enchant เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราส่ง potion สองขวดกับส่งใบไม้สามอันเนี่ยเราจะได้สี่หัวใจกับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับสี่หัวใจแปลว่าจากตอนแรกเราเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมเราก็เดินมาที่สี่ครับแค่นี้เอง แล้วก็เนี่ยไปไว้ที่การ์ดอ่าร้านค้านะครับเดี๋ยวผมสอนอีกทีนึง วนไปเรื่อยๆครับ จบเกมเนี่ยถ้าการ์ดกองนี้หมดนะครับหรือการ์ดกองนี้หมดก็แปลว่าจบเกม แล้วก็เล่นกันให้ถึงผู้เล่นคนสุดท้าย หลังจากนั้นก็นับคะแนนดูนะครับว่าใครชนะนะ นับจากคะแนนจากตรงนี้แล้วก็การ์ดพิเศษนะครับ เราเวลา set up เนี่ยเราจะมีการ์ดตรงนี้ครับเป็นการ์ด basic ร้านค้านะอ่าอย่างตรงนี้ครับ critical roles นะอ่าเราจะมีเห็นเห็นสัญลักษณ์เนี่ยครับจะเป็นการ์ด standard นะครับจะเป็นรูปอ่ารูปแตรอย่างนี้นะแปลว่าทุกครั้งที่เราเริ่ม set up เนี่ยเราต้องเซตจากหกใบนี้นะครับ ก็มีร้านขนมปังนะครับ มีร้านเนื้อ มีร้านใบไม้ทำไมต้อง <laughs> ทำไมต้องโยกไปโยกมาแบบนี้ แล้วก็อ่าอันนี้เป็นร้าน potion นะครับ มีร้านอ่า Anvil ตรงนี้นะครับ ก็ อ่าภาษาไทยเรียกว่าแท่งเหล็กนะร้านร้านร้านตีเหล็กแล้วกันนะ เรียกว่าร้านตีเหล็ก แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นอ่า jewelry เป็น diamond นะ ก็จะมี หก ร้านเริ่มต้นนะครับ แล้วมันจะมีการ์ดมากกว่านี้อีกนะ คือในกองเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีพวกการ์ดที่เป็นแบบร้านค้าหลายอย่างครับ เวลาการ set up เนี่ยเราจะต้องสุ่มมานะครับหนึ่ง หนึ่งชนิดจากทุกอย่างนะครับ แล้วก็ สี่ อย่างจากกองพิเศษนะ เอามาสุ่มรวมกัน แล้วก็สับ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 มากองไว้นะ อันนี้คือการ์ดทั้งหมดที่เราเราไม่ใช้นะ ผมแค่มาวางเฉยๆ แต่อันเนี้ยจะเป็นการ์ดที่เอาไปใช้เติมเกมครับ ในระหว่างเกมเนี่ย action ที่เราทำได้เราสามารถดูได้จากตรงนี้ครับ ก็เวลาเริ่มต้นเนี่ยเราต้องไป visit the shop นะครับผมวางก่อนจะได้ชี้ง่ายๆ โอเค เริ่มต้นมาเนี่ยครับการ visit the shop เนี่ยแปลว่าเราเอามังกรเราอะครับ ไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับ พอเราไป visit shop ปุ๊บ เราก็จะสามารถเลือกว่าจะ gather นะครับ จะเก็บของหรือว่าจะ enchant นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราไปเอาของเนี่ย เราก็จะทำตามนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าเรา enchant เนี่ยก็คือการอ่าส่ง quest อ่ะพูดง่ายๆนะครับ ส่ง quest จากตรงกลางเนี่ย เราเลือกว่าเรามีของอะไรพอแล้วเราก็ส่ง quest ส่ง quest เสร็จแล้วก็ไปที่ร้านนั้นด้วยครับ แล้วก็ทำหนึ่งกับสองนะ คือข้อหนึ่งเนี่ยเป็นการบังคับนะครับว่าต้องได้แบบนี้ ข้อหนึ่งก็คือต้องได้แบบนี้ แต่ข้อเนี่ยสอง สาม สี่กับข้อสองเนี่ย may นะครับ คือจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ หรือถ้าเกิดมันมันทำไม่ได้ก็คือไม่ต้องทำนะครับ หลังจากนั้นก็ end of turn ครับ เล่นแค่นี้เองง่ายมากนะครับ ตอนเริ่มต้นเกมมันเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วนะว่าต้องจั่วการ์ดเท่าไหร่นะครับ โอเค อยู่ตรงนี้ครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะ คือต้องเอาการ์ด shop อะครับ อย่างละหนึ่งใบนะ แล้วก็บวกพวกการ์ดพิเศษเนี่ยครับ สับมาแล้วก็สี่ใบ แล้วเอาทั้งสิบใบเนี่ยมาสลับอีกทีนึง แล้วก็คว่ำไว้นะครับ อย่างที่ผมทำไว้ตรงนี้สิบใบนะครับ แล้วก็ตรงนี้มังกรนะครับ เริ่มต้น เขาบอกว่าถ้าเราเล่น สองถึงสาม คนก็เราต้องเอาการ์ดออกนะครับ เล่นสองคนเนี่ยเอาออกสิบสองใบนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นสามคนเอาออกหกใบนะครับ นี่ แล้วก็เขาก็บอกว่าเราต้องวางห้าใบไว้ตรงที่ park นะครับ แบบที่ผมทำนะ ก็แล้วก็การเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีการ์ดมังกรปกติเนี่ยสามตัวนะครับ แล้วก็ Fancy Dragon เราจะจั่วสองใบ แล้วก็เลือกหนึ่งใบนะครับ โอเค ทีนี้สมมุติว่าผมเลือกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยเลือกการ์ดธรรมดามาสามตัวนะครับ การ์ดธรรมดาเราจะเห็นว่ามันจะมีรูปสัญลักษณ์อยู่นะครับมังกร ส่วนการ์ด Fancy Dragon เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ด้านขวาบนนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้มันก็จะมีความหมายของมันนะครับ มันจะมีพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะครับ การ์ดพระอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องเล่นระหว่างเกมครับ คือถ้าเกิดว่าเราสะสมของได้ตามนี้แล้วเราเล่นเนี่ยก็วางไว้ข้างหน้าเราเพื่อได้คะแนนเลย ส่วนการ์ดพระจันทร์มันเหมือนกับเป็น end end of game นะครับ คือต้องเล่นจนจบเกมก่อนเราค่อยเปิดออกมานะครับ แบบเราก็เราก็ปิดไว้ใช่ไหม พอเล่นจนจบเกมปุ๊บเปิดออกมาแล้วก็มานับคะแนนว่ามันมีโบนัสอะไรเพิ่มอีกพิเศษนะครับในการที่จะจบเกมนะ โอเค โทษทีครับ เมื่อกี้ผม <laughs> ลืม set up ไปหนึ่งอย่าง เราต้องวางมังกรไว้ที่ร้านมันด้วยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นมังกรเริ่มต้นนะครับ มังกรประจำร้านเนี่ย ก็อย่างไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นขนมปังก็คือตรงกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อตรงกัน เป็นสัญลักษณ์ให้ตรงกันให้หมด แล้วเวลาเรามังกรนะครับ สมมติว่าผมเริ่มเล่นจากตัวสีแดงนะ แล้วผมคิดว่า เอ๊ะ ผมเนี่ยอยากจะไปที่ร้านเหล็กนะครับ ผมก็เอามังกรผมเนี่ยไปวางไว้ที่ร้านเหล็กนะครับ ผมก็จะได้เหล็กก่อนเลยนะครับ สองก้อนนะครับ ผมก็หยิบเหล็กมา อ่า นี่เหล็กนะครับ สองอัน มาวางไว้ที่ตัวของเรานะ แล้วก็เนี่ย เราก็คือทำ action แรกแล้วใช่ไหมครับ คือการไปที่ร้านแล้วก็ gather นะครับ เอาของ หลังจากนั้นเราอาจจะวางมังกรเพิ่มก็ได้นะครับ ซึ่งการวางมังกรเพิ่มเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวที่สองเนี่ยจะต้องวางมังกรที่เป็นเหล็ก หรือว่ามังกรที่เป็น potion นะครับ ผมเนี่ยมันเป็น potion ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะตรงกันครับ ผมก็วางไว้ตรงนี้ได้ แล้วผมจะได้รางวัลเป็นเงินนะครับ ผมก็หยิบเงินมา รางวัลปุ๊บ หยิบเงินมา หลังจากนั้นเขาบอกว่าอะไรอีกนะครับ อ่า ผมให้ดู อันนี้ง่ายๆ ผมหยิบของแล้ว ผมวางแล้วก็ได้ของรางวัลแล้ว หลังจากนั้นผมอาจจะพ่นไฟมังกรหนึ่งตัวนะครับ คือเป็นการ ทำความสามารถพิเศษนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นมังกรเหล็กเนี่ยมันบอกว่าเราสามารถเอาสินค้านะครับ เอากู๊ดเนี่ยสอง สองจำนวนสอง สองอันนะครับ จากหนึ่งชนิดนะครับ โดยที่จะเอาจากตัวตัวแบบสัญลักษณ์ของตัวเองก็ได้ หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราเล่นตัวเนี้ยมันจะเป็นการสลับมังกรครับกับที่อื่น อย่างเช่นว่าถ้าร้านนี้มีมังกรอยู่ตัวนี้แล้วกัน อ่าสมมติมันมีอยู่นะ ก็ผมใช้ความสามารถของตัวนี้นะ สมมติผมผมพ่นไฟตัวนี้นะครับ มันก็จะมาสลับกับตัวนี้ สลับที่กัน โดยที่ไม่ต้องสนใจสัญลักษณ์เลย แล้วพอสลับที่กันเสร็จปุ๊บ มันจะทำความสามารถของไอ้ตัวนี้แทนนะครับ ก็คือการได้สินค้า สาม ชนิด ชนิดละ หนึ่ง อันนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถของตัวมังกรเพชรนะ ส่วนมังกรที่อื่นๆจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ อย่างไอตัวขนมปังเนี่ยเขาก็จะสามารถจั่วได้หนึ่งใบนะครับ คือการจั่วการ์ดมังกรธรรมดา ส่วนไอเนื้อนะครับอ่ะขอหันเนี่ยหันหน้าไปให้ตรงก่อน ไอเนื้อเนี่ยมันบอกว่าเราจะสามารถวางมังกรเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ในเมืองก็คือวางตรงไหนก็ได้ ที่มัน match กันนะครับ เราก็วางไปแล้วก็ยังได้ของรางวัลด้วยนะ ส่วนตัวใบไม้เนี่ยมันเป็นตัวใจดีครับ คือถ้าเราพ่นไฟความสามารถมันเนี่ย มันจะสามารถให้เราเอาของให้ใครก็ได้ครับในวง แล้วเราก็จะได้อ่าหัวใจสองดวงนะครับ หัวใจสองดวงหมายความว่าเราจะได้เดินตรงนี้ advance ไปสองช่องนะครับอ่าเมื่อกี้ทางเหล็กบอกไปแล้วเนาะ potion ก็คือการสลับที่นะครับ ที่ผมบอกไป ส่วนนี่ diamond ก็คือหยิบของ หนึ่ง อย่างนะครับ สาม ชนิดนะ หนึ่ง อย่าง สาม ชนิด หมายความว่าไง สาม อย่าง อย่างละหนึ่ง เออ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่คือ action ของ Gather นะครับ action ของเนี่ย Gather เนี่ยง่ายมากเลยครับ แล้วก็เขาบอกว่า may use shop ability นะ คือถ้าเกิดว่าร้านค้ามีความสามารถพิเศษเนี่ย เราจะสามารถใช้ความสามารถได้ แต่ร้านเบื้องต้นเนี่ยครับ ร้าน basic เนี่ยมันจะไม่มีความสามารถนะ อันนี้คือ อ่า action แรกนะครับ ส่วนการ enchant เนี่ย คือเราเริ่มต้นมาใช่ไหมครับ สมมติวนมาถึงตาเราใช่ไหม แล้วเราอยาก enchant แปลว่าถ้าผมอยาก enchant ตัวเนี้ย ผมต้องจ่ายของครับ สองใบไม้ สามเนื้อ แล้วผมก็จะได้ สี่ หัวใจ สี่ นะครับ ผมจะได้เดิน สี่ ช่อง แล้วก็ได้จั่วมังกร หนึ่ง ใบ ไอ้ใบเนี่ย มันจะเป็นการอัปเกรดที่ร้านขนมปังเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะต้องสัญลักษณ์ตรงกัน มังกรเราเนี่ย สมมุติมันกลับมาวนตาสีแดงแล้วกัน ก็มาตรงนี้ใช่ไหม เราจะได้มังกร อ่า เราจะได้เป็นขนมปังนะครับ สาม อัน เพราะว่ามีสัญลักษณ์ สาม อันใช่ไหม หลังจากนั้นก็จะได้ ทำอะไรปกติเลยครับ คือตรงเนี้ยคือการ enchant ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า มันบอกว่าข้อหนึ่งเรา enchant เสร็จ เราก็จ่ายของไปแล้วก็เอาไปเสียบไว้ข้างหลังนะครับ ส่วนข้อสองก็คือเราสามารถพ่นไฟมังกรทุกตัวที่อยู่ในร้านนี้ได้นะครับ อย่างเช่นร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีมังกร ที่เป็นเนื้อนะครับ ผมหาก่อน จะเจอไหมเนี่ย โอ๊ย เจอพอดีเลย นี่ ถ้ามันเป็นมังกรเนื้อสองตัวอย่างเงี้ยครับ แล้วผมเพิ่งจะ enchant ร้านนี้ใช่ไหม ผมเพิ่งเสียบไป ผมจะสามารถทำความสามารถของสามตัวเนี้ยได้พร้อมกันเลยครับในรอบเดียว ก็คือผมจะจั่วได้อีกหนึ่งใบ ผม แล้วผมก็สามารถวางการ์ดมังกรได้ในเมืองนะครับ ทีเดียวสองใบเลย อันนี้คือข้อดีของการ enchant นะครับ หลังจากนั้นก็คือจบนะครับ เมื่อผู้เล่นทุกคนเล่นจนครบแล้วนะ เล่นทั้ง Gather แล้วก็ enchant นะครับ เราก็จะมา อ่า flip over new shop นะครับ คือการเปิดร้านใหม่ แล้วก็ refill park กับ enchantment นะครับ คือถ้าตรงเนี้ยมันต้องมีห้าใบตลอดไง ถ้ามีคนหยิบไปจากสวนเนี่ยครับ แล้วเราก็ต้องมาเปิดเติมให้เต็มนะ ส่วน enchant ก็เหมือนกันครับ อย่างเงี้ยมีคนหยิบไปใช่ไหม เราต้องรอให้จบรอบก่อน ทุกคนเล่นจบรอบก่อน เราค่อยเปิดใบใหม่มานะครับ แค่นี้ครับ อันนี้คือ อ่า basic เริ่มต้นนะ อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือว่าพอเราเติมมังกรจนเต็มร้านสักร้านหนึ่งเนี่ย เราจะได้การเปิด shop ใหม่ครับ สมมุติว่าผมเป็น play อ่า first player นะ แล้วผมเติมมันจนเต็มเนี่ย ผมจะเอา shop มาวางครับ แต่ว่าเราจะไม่เปิดนะ จนกว่าทุกคนจะเล่นเสร็จ เราจะเปิดตอนที่ทุกคนเล่นเสร็จแล้วมัน end of turn ไงที่ผมบอกนะครับ รอทุกคนเล่นจนจบแล้ว end of turn เนี่ยเราค่อย flip over ครับ new shop flip over ก็เปิดมาเลยนะครับ new shop ซึ่ง shop เนี่ย ถ้าคุณสังเกตนะครับ มันจะมี อ่าคำพูดตรงนี้ มีความสามารถพิเศษนะครับของ shop มันก็คือข้อสี่ไง ข้อสี่ของ Gather นะครับเนี่ย may use shop ability นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ shop ธรรมดาแล้วเป็น shop advanced นะครับ อันนี้อย่างเช่นเนี่ยเขาบอกว่าสามารถวางมังกรในเมืองได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปวางปุ๊บแล้ว shop นั้นอ่ะมันเต็มครบสามตัวเนี่ยได้อีกสี่หัวใจนะครับ ก็อาจจะอาจจะใช้ความสามารถของ shop เนี่ยเวลา ร้านไหนที่มันมีมังกรสองตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช้ความสามารถเนี่ยเติมให้มันเต็มนะ ก็จะได้ คะแนนมากอีกนะครับ ตัวตอนจบเกมเนี่ยอันนี้คือหัวใจเป็นนับเป็นหลักใช่ไหมครับ สมมติว่าคุณก็เดินมาได้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ คะแนนเนี่ยไอเงินที่คุณได้เนี่ยเงินก็คือหนึ่งคะแนนอีกนะครับ แล้วก็การ์ดของ Fancy Dragon นะครับ เราก็จะจั่วได้เรื่อยๆ เพราะว่าเนี่ยดูสัญลักษณ์เนี่ยครับ แปลว่าคุณจะจั่วมันได้เรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้มาอีกเนี่ย คุณก็เก็บสะสมไว้ครับ แล้วก็พยายาม ทำตามที่มันบอกอ่ะ มันจะคล้ายๆกับ พวก Objective Bonus ของแบบ Wingspan หรือว่า อ่า Ticket to Ride อย่างเงี้ยครับ คือ basic มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ เป็นแบบเหมือนการ์ด อ่าโบนัสของเรานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ คือเกมมันก็ไม่มีอะไรมากครับ มันมัน มันทำอะไรไม่ค่อยได้ มันทำได้แค่สองอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็อ่าอีกด้านฝั่งหนึ่งของ Player Aid เนี่ย ก็จะมีบอกนะว่า โอเคการ์ดอ่า Artisan Dragon มันก็จะมี หก ชนิดใช่ไหม แต่ละชนิดทำอะไรบ้าง เมื่อกี้ผมบอกไปหมดแล้วนะครับ หก อันทำอะไรได้ แล้วก็เนี่ย Fancy Dragons นะครับ สอง อันนี้ทำอะไรได้ ส่วนสัญลักษณ์อื่นที่อาจจะให้คุณต้องรู้เนี่ย ก็อาจจะเป็น Wild Icon เนี่ยครับ Wild เนี่ย คือ ถ้าเป็น Wild Icon ของร้าน แปลว่าเอามังกรอะไรลงก็ได้นะครับ Wild Icon ก็คือเอามังกรอะไรลงก็ได้ ส่วน Wild Icon ของอ่า ของตรงเนี้ยของร้านเนี่ยครับที่จะเติมเนี่ยก็คือเอามังกรชนิดอะไรลงก็ได้นะครับ มันจะมีบางใบนะ มันจะอยู่ในกองนี้นะครับที่เป็น shop แบบพิเศษนะครับ มีอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะ ทุกครั้งที่จบรอบนะครับ เราจะสามารถมีสินค้าชนิดเดียวกันเนี่ยได้ไม่เกิน เจ็ด ชิ้นนะ แล้วก็การ์ดมังกรที่อยู่ในมือเนี่ยก็จะไม่เกิน หก ใบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเกินก็ต้องเอาออกนะครับ การ combo นะครับ เช่นแบบว่าเรามา enchant นะฮะแล้วเราก็สามารถทำได้ สาม อย่าง มันก็จะแบบไป combo เพื่อไปแบบสลับการ์ดร้านนู้น แล้วก็อันนี้ทำไปวางนี้ไปวางร้านนี้นะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องวางแผนครับประมาณนั้น ซึ่ง action ปกติเนี่ยผมสอนไปหมดแล้วนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ลอง comment เข้ามาถามได้นะครับ วิธีการเล่นก็มีประมาณนี้ครับผม และนั่นก็คือทั้งหมดของการเล่นนะครับ Flamecraft ผมคิดว่า มันก็แล้วแต่เทคนิคนะ บางคนก็จะเป็นสาย Enchant บางคนก็เป็นสายเก็บ Fancy Dragon หรือว่าแล้วแต่เรามี combo เราที่แตกต่างกันนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าจะติด combo ให้ได้เนี่ยก็ต้องคิดคำนวณนิดหนึ่งนะครับ ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ Flamecraft อยากให้เพื่อนๆคนอื่นได้เล่นด้วยนะ เดี๋ยวน่าจะมีแปลไทยขายด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมผมอยู่ที่นี่ผมซื้อแปลไทยไม่ได้ ไม่มีคนเล่นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อไปในการสอนเล่นเกมนะ ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมาในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ที่ช่อง Board Game Wanderer ของเราได้ทำคอนเทนต์ขึ้นมานะ เกี่ยวกับบอร์ดเกมนะครับ ผมไปเที่ยวไปร้านบอร์ดเกมนะ แนะนำเกมต่างๆ และทำทุกอย่างเกี่ยวกับบอร์ดเกมหมดเลยนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่วันนี้ระบบสมาชิกจะเข้ามาอยู่ในช่องของเราแล้ว คุณสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็เราจะมีทั้งหมด สาม เลเวลนะ คุณอาจจะเป็น Adventurer นะครับ เป็นนักผจญภัยนะ มาผจญภัยไปกับผมนะครับ หรือขั้นที่สองเนี่ย คุณก็จะเป็น wanderer นะครับ เหมือนกับชื่อของผมเลย คุณจะพเนจรไปทั่วครับ ผมจะพาไปดูร้านต่างๆนะ คุณก็สมัครมาที่เลเวลสองได้ หรือที่เลเวลสามนะครับ ชื่อว่า Game Master นะ เป็นชื่อที่ยกย่องพวกคุณนะครับ <laughs> ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านบอร์ดเกมของจริงนะ ก็จริงๆสามอันนี้ไม่มีอะไรหรอก มันคือการ support เฉยๆครับ อ่า ผมอยากจะ ซื้อเกมมากขึ้น อยากจะรีวิวนะครับ อ่า มัน มันก็ มันก็เติมเต็มความฝันผมนะฮะ ผมอยากมีเกมนะครับ อยากมีการรีวิวที่เราได้เกมที่น่าสนใจมามาก ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างมีงบจำกัดนะ ถ้าใครสามารถช่วยเหลือได้ก็จะเป็นพระคุณมากครับ ผมสัญญาว่าจะรีวิวเกมนะ ตั้งใจรีวิวนะครับ พยายาม <laughs> ให้ผิดกฎน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เราจะมีคลิปเล่นเกมนะ มี playthrough นะครับ ผมเล่นทิ้งสองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมเล่นให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถือเป็นการ support กันเนาะ มันจะมีตัว badges นะครับ จะมีตัวเหมือนเป็นตัวอวตารนะครับ ของคนที่เป็นสมาชิก ตอนนี้ผมได้ทำเป็นรูป meeple นะครับ เป็นแบบสีสัน มันจะค่อยๆอัปเกรดนะครับ เป็นแบบสีสวยงามมาก จากสีธรรมดาก็จะกลายเป็นสี rainbow แล้วนั้นก็จะเป็นแบบสีแบบกาแล็กซี่นะครับ มันสวยงามมากจริงๆ แล้วก็จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักนะครับ ให้พวกคุณใช้ได้เวลาคอมเมนต์นะครับ หรือว่าเวลาไลฟ์เนี่ย มันก็จะไฮไลท์ แล้วก็มีตัวพิเศษนะครับ พวกนี้ขึ้นมาให้ ก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะ support กันก็กดจอยเข้ามาเป็นสมาชิกได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเราเสมอมา แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ Board Game Wanderer นะครับ สมาชิกใหม่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในช่องครับ บ๊ายบาย